สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเช้าของวันที่ 15 ครับกรกฎาคม 2568 มากับบ่าวบอยครับ
บ่าวบอยสวัสดีครับ
วันนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยมาเลาะหน่อไม้ไผ่ป่าครับ
หน่อไม้ไผ่ป่า
มาที่สวยนะครับหัวสีได้บอนะครับ หน่อไม้โจดก็กำลังออกครับแต่ว่าบ่ทันได้พ้นหน่อใหญ่ดอกครับ มันก็เป็นตุปุติปิขึ้นครับพี่น้องครับบ่าวดินมาว่านี่บ่าวดินก็ อันบ่ได้เขามาป่าครับเผาหน่อไม้ร่วมกับบ่าวบอยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
วันนี้เผาหน่อไม้ครับผม
ครับผมว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันขอบคุณแรงใจทุกๆหม่องทุกบ่อนครับสวัสดีครับ
ลุ้นนำกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ตักแตนพี่น้อง บินแตกสวดสวด พี่น้อง ฟังไหม โอ้ย นอนนี่ครับ นั่งดินสวยๆเลยครับ พี่นอนนั่งกำลังโพครับ นั่น ครับผม นี่ครับ สวยงามครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเนี่ย แม่ๆครับแน่นอนนี่ โอ้ย นอเดียวก็แกงอิ่มเลยครับข้ามีสิได้นอเดียวอีหลีก็ได้มือนี่ ปาดครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ นี่ มานองงามแทงแม่ครับ ปาด โอ้ย อุ้ย โอ้ย ลงมาหิมเซ่พี่น้อง หิมเซ่หิมห้วย ไม่ยังเนี่ย น้องใหม่ตัวนี้ น้องใหม่ครับ ครับ อ๋อ นี่ครับ กำลังพ่นขึ้นเนาะสวยๆเลยครับวันนี้ครับพี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ยหน่อนางดินพี่น้อง นี่ครับ ตันไว้ อากไม่ โอ้ จัก ว้าว สุดยอดเลยครับแม่ๆครับ ครับผม ยุงก็หลายหลายครับ แตกสวดสวด เออ ทักพี่ ยุงละมันไล่ก็เสือ เสือละมันไล่ก็ยุง โคตรโพ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ปาด แม่แม่ครับ โอ้ยโอ้ย เสียบหัวบ่าวดิน ตรงนี้ครับ พุ่น แดงจึงคืงอยู่พุ่นก็มี พุ่นนะ ลายอำอายครับโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นตรงไหน สะอ่อนบ่พุ่นนะ นอนนี่ อันซ่อนให้พี่น้อง <coughs> ครับ ฮึด ปาด นอนนะดินนอนพี่น้อง มาไงแต่ครับ โอ้ย โอ้ย ฝนลงไป หากไผ่ครับทุกคนสลับกันแบบนี้ มา ขาดแล้วครับแม่แม่ครับ โอ้ย หากินสืบมือกันไปพี่น้องเอ้ย พาด เอาแล้วก็ทมไว้ครับ ขอบคุณเด้อ ผู้ใจบุญ สุนทาน ครับ ให้สิ่งให้ของมาให้ยารักษามา ยารักษาหมาหน่อยหมาใหญ่มา เอาดินก็ขอบคุณจากใจครับบางทีเพิ่นอาจที่บ่ประสงค์ออกน้ำก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ครับผม พระแดงองค์ตรงเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย <laughs> กินขึ้นลุนปวดไม่ได้พุ่นแล้วครับ กิ่งขลุนปัว มึง โอ้ย ปวดแอวพี่น้องก้มไรก็ได้ แอวจนส่งเบิดครับ โอ้ยโอ้นี่นอนครับ กำลังพ่นครับนี่ กำลังพ่นครับ โอ้ย น้องเอ้ย งามสิพี่น้อง ครับ พี่น้อง ตรงนี้นอนนั่งดิน สวยๆเลยครับ โอ้ย นี่ครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ พี่น้อง มึงเนี่ย พุ่นนอนน่ะ พุ่น ตั้งเสาเงาอยู่ครับ นี่นะครับนะมองปลายมือเบาดินนะครับ ว้าว นี่ครับ โอ้ วืดน้องยืนนอนครับ มานอใหญ่แต่พี่น้อง ปืด นะครับ สุดยอดเลยครับ ครับ หน่อแบบสวยครับ ก่อนนี่สิมีบ่น้อพี่น้อง โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับพี่น้อง เอ้า แม่นยังนี่ คือหน่อไม้แท้ หน่อไม้ขึ้นล่าบ่น้อ อุ้ย หน่อไม้อีหลีครับมันเป็นหน่อไม้ขึ้นล่าครับนี่ บ่าวดินเห็นปลายเพิ่นคือขึ้นล่า หน่อทั้งดินเพิ่นครับพุ่นน่ะ โอ้สวยๆเลยครับ โอ้ย ปาด แม่ครับ ขอบคุณเด้อครับแม่แม่ FC ทุกหม่องทุกบอลครับ ที่บ่ลืมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ โอ้ยบ่าวดินกะอยู่ไปตั้งเสียแล้วครับพี่น้อง ปาด มานอนไงแต่แม่แม่ครับ เบิ่งแน่ โอ้ ปาด ปาด โอ้ สุดยอดเลยครับ อุ้ย ก้อนนี่พี่น้อง นอเพิ่นพุ่นน่ะ สวยงามเลยครับ เอาดินกสิไปหาตะกะตาหารถละครับ โอ้ยเมื่อนี่หมานแต่นอนั่งดินแล้วครับพี่น้องป้องไป ครับ พี่น้อง นอนั่งดินจะได้มางามคักแถม พูดน่ะ โอ้ยแต่สะอ่อนครับพี่น้อง พูดน่ะ เต็มกระตา สวดจุ่มบุ่มบาดฮาเนี่ย สีแบกเนี่ยเบิดบ่ล่ะพี่น้อง พูดน่ะ เต็มกระตาครับ วาดมางามแท้พี่น้องครับ เอาดินกระสิยางไปหาบ่าวบอยล่ะครับ
น้ำใหม่พี่พอดิน
บ่าวบอยมาล่ะครับ
น้ำใหม่หิมเซ่บ่นี่ไอ้
แม่น
โอ้
ไปนี่ก็ได้แตะน้องดินครับมื้อนี้
คือหมาแท้
มาได้อยู่นี่ครับ โอ้บ่าวบอยก็ได้ครับ นี่แต่งามๆคือกันล่ะครับ
ครับผม
สิพากันออกกลับเมื่อล่ะครับพี่น้องครับ เอ้ยเบิ่งเนี่ย หน่อไม้ไผ่ป่า เบิ่งแต่หน่อนางดินพี่น้อง ครับ แต่แม่นบ่าวดินอยากให้แม่แม่ FC ได้อยากได้กินนำบ่าวดินครับ สวยงามอลังการเลยครับ พูดนะ พูดนะแม่แม่ครับ ขาวจูนพูน สวยงามครับ บ่าวดินกสิกลับแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบุญขอบคุณเด้อครับแห้งเอื้อแห้งใจจากพี่จากน้องจากแม่แม่ FC ทุกๆหม่องทุกๆบอน พี่น้องปองปายทุกๆสถานที่นะครับพี่น้องทางลาวบ่าวดินขอบคุณจากใจครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางต่างแดนเด้อครับที่ให้ความ เมตตานะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวดินก็คือบ่าวดินคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวนี้บ่าวดินบ่คือเก่าแต่ตรงที่ว่าบ่าวดินป่วยทางระบบหัวใจนะครับ บ่าวดิน เป็นโรคแพนิคครับเป็นความเครียดสะสมนะครับหลายๆอย่างตั้งแต่พ่อบ่าวดินตายหนีจากแล้วก็แม่มาล้ม คุณยายทองกะสะโพกหัก นะครับสะโพกหักเนี่ยบ่ผ่าบ่ได้ดอกครับเพราะว่าแม่เพิ่นเฒ่าแล้วครับบ่าวดินก็ดูแลแม่ ไปเมื่อๆบางเที่ยการตอบคอมเมนต์บ่าวดินอาจจะ ตอบช้าแน่แต่บ่าวดินก็ได้อ่านเบิดทุกๆหม่องทุกๆบอนนะครับ ทุกๆคำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับ บ่าวดินกินยาของ บ่าวดินบ่ตัวเด้อครับบ่าวดินกินยาของ ภาษีมหาโพธิ์อยู่ครับ เกี่ยวกับเคมีของสมองและระบบหัวใจอยู่ครับตอนนี้ นะครับบ่าวดินบ่ตัวพี่ตัวน้องครับบ่าวดินจะบอกพี่น้องด้วยความเป็นจริงนะครับบางทีความเครียดความสะสมบ่าวดินอยู่ได้ด้วยกำลังใจนะครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ FC ที่มีให้บ่าวดินด้วยดีเสมอมาขอบคุณจากใจเด้อครับบ่าวดินขอบคุณหลายๆนะครับ พอได้ให้บ่าวดินได้ยิ้มได้หัวได้มีรอยยิ้มสู่ไปเมื่อๆนะครับพอให้บ่าวดินได้มีกำลังใจนะครับ สู่ไปกับแม่แม่ FC นะครับแม่แม่ FC เขามาเบิ่งเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายบ่าวดินก็บ่ได้ว่าครับเพราะว่าบ่าวดินก็เฮ็ด ช่อง YouTube เข้าป่าเข้าดงแบบนี้กับน้องๆ ตั้งแต่เริ่มต้นมาอยู่แล้วครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณสิ่งของขอบคุณน้ำจิตน้ำใจที่พ่อแม่พี่น้องให้มา โดยที่บ่ได้หวังผลตอบแทน อันใดทั้งสิ้นนะครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณจากใจขอให้สิ่งที่ พ่อแม่พี่น้องยื่นเข้ามาในสิ่งที่ดีๆนะครับมาให้บ่าวดินและครอบครัวตลอดจนน้องๆทุกคนนะครับ จงเกิดเป็นกุศลผลบุญอันดีงามย้อนขึ้นกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องผมสุขุสุคน พอพี่น้องให้เงินให้ทองให้สิ่งให้ของก็ให้ย้อนขึ้นไปหาพ่อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าหนาวร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ